ท่านพี่น้องที่อีหม่านที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย สิ่งที่มันเป็นฟิตนะห์ ร้ายแรงที่สุด สำหรับบรรดามุสลิมทุกคนที่ดำรงชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ นั่นก็คือฟิตนะห์ ในเรื่องของอารมณ์ และฟิตนะห์ในเรื่องของความคลุมเครือ ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับ สิ่งเหล่านี้มันจะส่งผลต่อหัวใจของเราในการใช้ชีวิต ด้วยการดำรงอยู่บนศาสนาฉะนั้นฟิตนะห์ เราสามารถที่จะแปลออกมาได้หลายความหมายด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นความชั่วร้าย บททดสอบความวุ่นวายความลุ่มหลง สิ่งต่างๆเหล่านี้ มันจะถูกเรียกว่าเป็นฟิตนะห์ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ฟิตนะห์ที่เราจะต้องพบเจอกัน ในการดำรงชีวิตของเราคือฟิตนะห์ในเรื่องของชุบฮาต ชุบฮาตหมายถึงอะไรฟิตนะห์ความคลุมเครือในเรื่องของความคิด และการที่สองก็คือฟิตนะห์ในเรื่องของอารมณ์กิเลสตัณหาต่างๆสองสิ่งเหล่านี้มันจะทำลายสติปัญญา และหัวใจของเราลูกหลานอาดัมอย่างร้ายแรงจนกระทั่งว่ามีบรรดานักวิชาการบอกว่า มนุษย์ที่ดีที่สุดมนุษย์ที่ประเสริฐที่สุด คือผู้ที่จะระงับ ตัณหาของเขา ไม่ให้ทำลายศาสนา และผู้ที่อะไรครับผู้ที่จะไม่ให้ความคลุมเครือนั้น สร้างความลังเลให้กับเขา นะครับเขาจะไม่ทำให้ความชุบหาดต่างๆความคลุมเครือนั้นทำให้ศาสนาของเขานั้นต้องสั่นคลอน ฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับ สิ่งที่เป็นฟิตนะห์ ในเรื่องของกิเลสตัณหานั้นมีอยู่สองประเภทด้วยกัน ประเภทที่หนึ่งคนที่เขามีกิเลสตัณหาในเรื่องของทางกายภาพ อยากได้อยากกิน มีอารมณ์ ทางเพศ จนกระทั่งทำให้เขาเหล่านั้น ออกนอกศาสนา บุคคลที่สองบุคคลที่เขามีความต้องการทางจิตใจ มีความรักความลุ่มหลงในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ นะครับอยากจะล้างแค้น รักในชื่อเสียง สิ่งเหล่านี้เป็นอารมณ์และกิเลสตัณหา และเช่นเดียวกันพี่น้องครับสิ่งที่เป็นความคลุมเครือที่เราเรียกว่าชุบหาดเนี่ย ก็แบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกัน ประเภทที่หนึ่ง ความคลุมเครือในเรื่องของการปฏิบัติระหว่างเรากับอัลลอฮ์ นะครับ เรามีความสงสัยในเรื่องของพระเจ้า สงสัยในการเป็นอยู่ของพระเจ้า นะครับสงสัยในการสร้างของพระเจ้า นะครับที่เราเรียกว่าการสงสัยในเรื่องของหลักศรัทธานั่นเอง นะครับประเภทที่สองที่เราเรียกว่าการสงสัยในเรื่องของการปฏิบัติความดีระหว่างเรากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ สงสัยว่าเราจะต้องทำทำไมเราจะต้องละหมาดทำไมเราจะต้องซอดาเกาะห์ทำไมเราจะต้องทำความดีทำไมเราทำไปแล้วเราจะได้สวรรค์หรือไม่ สิ่งเหล่านี้เป็น ความ เคลือบแคลงสงสัย ในเรื่องของศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นท่านพี่น้องครับ เป็นสิ่งที่เราทุกคนนั้นจะต้องระมัดระวังอย่างมาก เพราะเมื่อใดก็แล้วแต่ถ้าเราสงสัย มันจะนำมาซึ่งอารมณ์ของเรา เมื่อเราเกิดชุบหาด ความสงสัยความคิดอย่างนั้นอย่างนี้ จนกระทั่งนำมาซึ่งการปฏิบัติ ตามความคิดของเรา และจะคล้อยตามอารมณ์ที่เราปรารถนา เราอยากจะทำก็ทำวันนี้ขี้เกียจละหมาดเราก็จะไม่ละหมาด นะครับฉะนั้นอิหม่ามอิบนุกอยยิมบอกว่าอะไรประตูสามบานที่จะนำมนุษย์สู่ไฟนรกมากที่สุดหนึ่งก็คือประตูแห่งความคลุมเครือในเรื่องของศาสนา สงสัยในเรื่องของศาสนา สองประตูแห่งกิเลสตัณหาอารมณ์ไฟต่ำ นะครับจะเข้ามาแทนที่กับคนที่เขาเชื่อฟังแล้วก็แสวงหาความพึงพอใจจากอัลลอฮ์จะละทิ้งทุกอย่าง เมื่ออารมณ์ครอบงำเขาและประตูที่สามประตูแห่งความกริ้วโกรธ โกรธทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิต นะครับมันจะนำไปสู่การละเมิดทุกสิ่งทุกอย่างที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้าง ฉะนั้นท่านพี่น้องครับในยุคสุดท้าย ยุคที่มันมีฟิตนะห์และความวุ่นวายที่เกิดขึ้นอย่างมากมาย ผมอยากจะให้ท่านพี่น้องทั้งหลายนั้นได้ฟังหะดีษบทหนึ่งจากท่านฮุซัยฟะห์ในขณะที่ท่านฮุซัยฟะห์นั้นนั่งร่วมวงกับท่านอุมัรและบรรดาซอฮาบะห์อีกหลายท่าน ในขณะที่เรานั่งกับท่านอุมัรนั้นพี่น้องครับเขาได้กล่าวว่าอะไรอุมัรได้กล่าวว่ามีผู้ใดไหมในหมู่ของพวกท่านนั้น ได้ยินท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดถึงฟิตนะห์ความวุ่นวายบททดสอบบ้างไหม บางคนในพวกเราบอกว่า ไอ้สิ่งที่ท่านอุมัรพูดนั้นอาจจะหมายถึงบททดสอบคนคนหนึ่งที่มีต่อภรรยาของเขาต่อครอบครัวของเขาหรือเพื่อนบ้านของเขา นะครับ แต่พี่น้องครับสิ่งที่ท่านอุมัรบอกว่าอะไรครับ บททดสอบและความวุ่นวายที่จะเกิดขึ้นในประชาชาติยุคสุดท้ายนั้นหมายถึงว่าท่านอุมัรนั้น ประสงค์ต้องการที่จะรู้ว่าใครเคยได้ยิน บ้างไหมที่ท่านนบีจะพูดถึงบททดสอบความวุ่นวาย เปรียบเสมือนกับคลื่นที่มันซัดอยู่ในทะเล ปรากฏว่าทุกคนก็นิ่งเงียบหมดเลย และท่านฮุซัยก็บอกกับท่านอุมัรบอกว่าฉันได้ยิน หะดีษบทหนึ่งจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านนบีบอกว่าอะไรตัวรอดุลฟิตานุอะลัลกุลูบิกัลฮะซีริอูดัลอูดา ได้บอกว่าอะไรฟิตนะห์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นนั้นจะส่งผลต่อจิตใจของมนุษย์ ดังเหมือนกับ การสร้างริ้วรอย ให้กับผิวหนังของบุคคลหนึ่งที่เขานอนลงบนเสื่อ นะครับ หากว่าเรานอนลงบนเสื่อเนี่ย เราก็จะเกิดริ้วรอยจากการนอน เช่นเดียวกันพี่น้องครับเมื่อฟิตนะห์ความชั่วร้ายจะเกิดขึ้นอย่างมากมายมันจะสร้างริ้วรอย สร้างบาปให้เกิดขึ้นในจิตใจเปรียบเสมือนกับชายคนหนึ่งที่นอนลงบนเสื่อแล้วมีรอยของเสื่อติดอยู่ที่ตัวของเขา และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าฟะอายุกันบินอุชริบะฮานุกิตะฟีฮินุกตะตุนซาดา และครั้นเมื่อหัวใจของผู้ใดก็แล้วแต่ ที่เขาดื่มด่ำ ซึมซับความชั่วร้ายเข้าไป หัวใจของบุคคลนั้นก็จะมีจุดสีดำ วะอายุกันบินอังกะรฮานุกิตะฟีฮินุกตะตุนบัยฎอ และถ้าหัวใจของบุคคลใดก็แล้วแต่ที่เขาปฏิเสธความชั่ว เขาไม่ยอม ให้ฟิตนะห์และความชั่วร้ายถูกครอบงำเขาต่อต้านความชั่วร้ายที่เกิดขึ้นกับตัวของเขา หัวใจของเขานั้นจะเป็นหัวใจที่มีจุดสีขาว ฮัตตาตะซีรออาลากัลบัยนีจนกระทั่งว่าอะไรครับพี่น้องมนุษย์นั้นจะเป็นบุคคลที่มีหัวใจสองอย่างสองหัวใจ นั่นก็คือหัวใจสีขาว ที่ท่านนบีบอกว่ามันเปรียบเสมือนกับหินเกลี้ยง นะครับฝุ่นก็ไม่เกาะน้ำก็ไม่จับและแน่นอนว่าความชั่วร้ายเหล่านี้ไม่สามารถที่จะทำอะไรเขาได้ นั่นหมายถึงหัวใจของบรรดาผู้ศรัทธา นะครับบรรดาผู้ศรัทธาที่ยืนหยัดอยู่บนศาสนา ขยันหมั่นเพียรทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ ต่อให้ความชั่วร้ายของเขาเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่นบีบอกว่าหัวใจของบุคคลนี้เปรียบเสมือนกับหินเกลี้ยง ที่ความชั่วร้ายนั้นไม่สามารถที่จะมาเกาะกินหัวใจของเขาได้ แต่ถ้าหากว่าหัวใจของใครก็แล้วแต่เปรียบเสมือนกับภาชนะที่ถูกคว่ำมาไว้ นั่นหมายถึงว่าเป็นภาชนะที่ไม่รู้จักความดีเลย เราลองนึกภาพภาชนะ อันหนึ่งที่ถูกคว่ำมาไว้ ที่มันดื่มด่ำกับความชั่วร้ายจนกระทั่งว่าไม่สามารถที่จะน้อมรับในสิ่งที่เป็นความดีคือความดีไม่ได้เข้าไปในหัวใจของเขาเลย นะครับนี่คือบุคคลประเภท ที่เขาไม่รู้จักความดีอะไรเลยนอกจากหัวใจของเขานั้นน้อมรับแต่ความชั่วและจะปฏิเสธความดี ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับ ในยุคที่เราอยู่เราจะเห็นมากมายที่เราไม่สามารถที่จะแยกแยะได้ว่าอะไรเป็นเรื่องของศาสนาอะไรเป็นเรื่อง ทั่วๆไป นะครับบางทีเราเอามาปนกันหมด อะไรสิ่งที่เป็นสุนนะห์ของท่านนบีอะไรสิ่งที่เป็นการอุตริกรรมที่เราเรียกว่าบิดอะห์ สิ่งที่ขัดต่อหลักศาสนาและแบบฉบับของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อะไรที่มันฮาลาลอะไรที่มันฮารอมอะไรที่มันทำได้ทำไม่ได้จนกระทั่งว่าเราไม่รู้ว่า สิ่งใดเป็นบัญญัติของศาสนาวันนี้มีมุสลิมมากมายที่ไม่ได้เรียนและไม่ได้สนใจในเรื่องหลักการศาสนาใช้ชีวิตไปวันๆแยกแยะไม่ออกว่าเงินที่เราได้มาเสื้อผ้าที่เราสวมใส่ตำแหน่งที่เราได้มานั้นมันถูกต้องหรือไม่ ยุคที่มันปนไปหมดท่านพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บอกว่าหนึ่งในเครื่องหมายของวันกิยามะห์ เครื่องหมายของวันกิยามะห์วันสิ้นโลกจะเกิดขึ้นคือในยุคที่จะมีความชั่วร้าย มากมาย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดไว้ในหะดีษบทหนึ่งบอกว่า บาดิรูบิลอามาลฟิตะตันกะกิตะอัลไลลิลมุซลิม จงรีบเร่งทำความดี อะไรที่เป็นความดีขอให้เรารีบเร่งอย่าได้ล่าช้า เพราะมันจะมีฟิตนะห์ความชั่วร้ายมากมายที่มันแยกไม่ออกมันเปรียบเสมือนกับค่ำคืนที่มืดมิด นะครับมันแยกไม่ออกอะไรเป็นความจริงอะไรเป็นความเท็จอะไรเป็นซุนนะห์อะไรเป็นบิดอะห์ อะไรที่ทำได้อะไรฮาลาลฮารอม ยุสบิฮุรรจุลุมุมินันวะยุมซีกาฟิรันจนกระทั่งว่าในวันเดียวกันเนี่ย ตอนเช้าเป็นผู้ศรัทธาพอตกเย็นเป็นคนปฏิเสธเอายุมซีมุมินันวะยุสบิฮุกาฟิรอน นะครับ ตอนเย็นเป็นผู้ศรัทธา พอตอนเช้าเป็นผู้ปฏิเสธ ในวันเดียวกันนี่แหละพี่น้องครับ เราก็จะได้เห็นในยุค ที่มันเกิดฟิตนะห์ความชั่วร้ายมากมาย และในตอนท้ายของหะดีษนบีบอกว่ายะบิอูดีนะฮูบิอารดินมินัดดุนยาและคนคนหนึ่งที่เขาขายศาสนา แลกผลประโยชน์ ทางดุนยาเอาศาสนาออก เห็นผลประโยชน์ เห็นความดีในเรื่องดุนยาเล็กๆน้อยๆจนกระทั่งเขาต้องขายศาสนาของเขา อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากท่านพี่น้องครับ บางทีเรายอมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ กินดีอยู่ดีแม้ว่าจะต้องแลกด้วยกับศาสนาที่ตัวเอง ยึดอยู่ก็ตาม นี่คือสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นห่วงประชาชาติของท่านมาก แลกศาสนาเพราะต้องการที่จะมีกินดีอยู่ดีใช้ชีวิตอยู่ดี แลกชื่อเสียงและก็ทิ้งศาสนา วันนี้เราเห็นในปัจจุบันมากมายท่านพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ยอมได้ ประโยชน์เล็กๆน้อยๆแล้วไม่ได้คำนึงถึง สิ่งที่เราเป็นอยู่ ว่าเราคือมุสลิมผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับ อิหม่ามอิบนุกัยยิมท่านได้กล่าวว่าการอดทนอยู่บนความชั่วอดทนที่จะไม่กระทำชั่วนั้นมีสามสาเหตุ หนึ่ง กลัวว่าอัลลอฮ์จะลงโทษ สองละอายกับอัลลอฮ์ เราจะต้องมีความละอาย เมื่อใดก็ตามที่เราคิดจะกระทำความผิดต่ออัลลอฮ์ บนความโปรดปรานที่อัลลอฮ์ให้มาอย่างมากมาย นะครับเมื่อใดก็ตามที่เราจะหลงผิดจะกระทำผิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์นั้น หนึ่งให้เราคิดว่าถ้าเราทำไปอัลลอฮ์จะลงโทษ สองจะต้องมีความละอายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และสิ่งที่เป็นประโยชน์เมื่อเรามีความอดทนนั้นมันเป็นการดำรงไว้ซึ่งความศรัทธาของเราที่มีต่ออัลลอฮ์และการระมัดระวังในสิ่งที่เป็นข้อต้องห้ามต่างๆของศาสนา มีผู้รู้ท่านหนึ่งบอกว่าอะไรครับพี่น้องใครก็ตามที่มีเจตนารมณ์ตั้งเนียดว่าเขาจะอดทน ต่ออัตต่ออัลลอฮ์อดทนทำความดีอดทนยืนละหมาดอดทนที่จะไม่กล่าวร้ายหักห้ามลิ้นของเขาอดทนที่จะไม่กล่าวเท็จ อดทนที่จะไม่กินทรัพย์สินต้องห้าม อัลลอฮ์จะประทานความอดทนให้กับเขา และอัลลอฮ์จะคุ้มครองเขาจะช่วยเหลือเขาให้พ้นจากความชั่วร้าย ฉะนั้นท่านพี่น้องครับ หลายๆประการที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเรานั้นได้สอนแบบอย่าง ว่าอะไรบ้างที่จะเป็นสาเหตุให้เรายืนหยัดอยู่บนศาสนา สามารถที่จะอดทน ท่ามกลางความชั่วร้ายที่เกิดขึ้น นะครับไม่มีอะไรที่มันจะหนักไปกว่าการถูกทดสอบ ในเรื่องของศาสนา ไม่มีอะไรที่มันจะถูกทดสอบหนักไปกว่าการที่เรานั้นจะถูกทดสอบ ในเรื่องของการเชื่อในหลักศรัทธาที่เราเรียกว่าอากีดะห์นั่นเอง ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับประการที่หนึ่งสิ่งที่สามารถที่จะทำให้เรายืนหยัดอยู่บนหลักศาสนาคือการ ขอดุอาขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮฺตะอาลาให้พระองค์ช่วยเหลือ หนึ่งในดุอาที่เราอ่านกันอยู่เป็นประจำนะครับว่าอาอูซุบิกามินฟิตนะตินมะฮยาวะฟิตนะตินมะมาต ก่อนให้สลามเนี่ยนบีบอกว่าฉันจะขอความคุ้มครอง ก่อนจะให้สลามในละหมาดเนี่ยสี่ประการหนึ่งในนั้นก็คือ บททดสอบตอนที่เรามีชีวิต และตอนที่เราตายไป ฉะนั้นดูอาเป็นสิ่งสำคัญมาก ที่จะขอให้เรานั้นรอดพ้นจากความชั่วร้าย นะครับเพราะว่าหัวใจของมนุษย์นั้นพร้อมอยู่เสมอที่จะน้อมรับในสิ่งที่ตัวเองต้องการ อยากได้อยากมี นะครับ ประการที่หนึ่งก็คือเราจะต้องขอความคุ้มครองจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการที่สองเราจะต้องพยายามหลีกห่าง จากที่ที่มีความชั่ว อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าอะไรวัตตะกูฟิตนะตัลลาตุซีบันนัลลซีนะซอละมุมินฮุมคอศะ จงระวังบทลงโทษ นั่นหมายถึงว่าอะไรครับ เมื่อใดก็ตามที่ไม่มีการห้ามปรามในสิ่งที่เป็นความชั่วไม่มีการตักเตือนกัน อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าพวกท่านทั้งหลายนั้นจงระวังจากบทลงโทษมันจะไม่โดนกับคนที่อาธรรมอย่างเดียวแต่มันจะโดนทั้งหมู่บ้าน มันจะโดนทั้งหมด ทั้งคนดีและไม่ดี อิบนุอับบาส รอฎิยัลลอฮุอันฮุมาได้บอกว่าอะไรอัลลอฮฺตะอาลานั้นได้สั่งใช้ให้บรรดาผู้ศรัทธานั้น นะครับอย่าได้ยินยอมให้ความชั่วนั้นเกิดขึ้น ในหมู่ของพวกท่าน นั่นหมายถึงว่าถ้าในสังคมเราในหมู่บ้านเรา เห็นความชั่ว นะครับเราก็จะต้องช่วยกันตักเตือนช่วยกันบอก นะครับไม่ใช่ เงียบกันหมดเลยจนกระทั่งเห็นว่าสิ่งที่มันเป็นความผิดนั้นมันถูกต้อง นะครับถ้าสังคมหนึ่งสังคมใดก็แล้วแต่ที่เขาเห็นความผิดเป็นความถูกเห็นความถูกเป็นความผิดพี่น้องครับจงรอคอยการลงโทษจากอัลลอฮ์ และอัลลอฮ์จะไม่ลงโทษเฉพาะคนที่ทำความผิดเท่านั้น นะครับอัลลอฮ์จะลงโทษทั้งหมด นี่แหละครับเป็นสิ่งที่เราทุกคนนั้นจะต้องระมัดระวังประการที่สามเราจะต้องอดทนกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นท่ามกลางความชั่วร้ายและฟิตนะห์ต่างๆอิหม่ามอิบนุกอยยิมบอกว่าอะไรครับไม่มีสิ่งใดที่จะเป็นการ เป็นยาเยียวยาให้เรารอดพ้นจากความวุ่นวายและความชั่วร้ายนอกจากความอดทน เพราะว่าความอดทนบนฟิตนะห์นั้นมันจะช่วยกระจัดสิ่งที่เป็นบาปให้กับเราเปรียบเสมือนกับ เหล็กที่ถูกตีออกมาเพื่อให้รู้ว่าเหล็กแท้มีกี่เปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันบรรดาผู้ศรัทธาที่ถูกทดสอบนะครับเพื่อต้องการที่จะให้รู้ว่าอีมานของเขานั้นมีมากน้อยแค่ไหนเพราะฟิตนะห์นั้นมันจะแบ่งมนุษย์ออกเป็นหลายประเภท คนที่เขาสัตย์จริงคนที่เขาโกหกคนที่เขาศรัทธาคนที่เขาเป็นคนกลับกลอกเป็นคนดีและคนชั่วฉะนั้นใครก็ตามที่เขาอดทนเขาจะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ถ้าหากว่าเขาไม่อดทนและเขาก็คล้อยตามไปกับความชั่วร้ายที่เกิดขึ้นในสังคมนั่นแหละสิ่งนั้นแหละเป็นสิ่งที่ร้ายแรงที่สุดนะครับและก็ประการสุดท้าย นะครับให้เราทั้งหลายนั้นได้มีความอดทนในเรื่องของการทำความดีอย่างมากมายรีบเร่งทำความดีนะครับก่อนที่ความวุ่นวายและความชั่วร้ายจะเกิดขึ้น อย่างมากมายในยุคสุดท้ายยุคใกล้เกียรตินั้นจะเป็นหนึ่งในอาลามัตเครื่องหมายที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเอาไว้และแน่นอนนะครับสิ่งที่จะป้องกันตัวเรา นะครับไม่ให้ลุ่มหลงกับความชั่วร้ายอย่างมากมายที่เกิดขึ้นจนกระทั่งเราแยกไม่ออก คือการทำอิบาดะห์ นะครับทำอิบาดะห์ให้มากและสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นเกราะคุ้มกันให้กับเรานะครับในยุคที่มันมืดมนไปด้วยกับความชั่วร้าย